ขอนอบน้อมสมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมพระธรรม ที่พระศาสดาตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมพระสงฆ์สาวก ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ตามรอยพระบาท พระศาสดา พระไตรปิฎกไทย ฉบับมหาจุฬา เล่มที่ ยี่สิบห้า หน้าที่ ห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง ห้าร้อยห้าสิบสอง มุนิสูตร ว่าด้วย ลักษณะของมุนี พระผู้มีพระภาค ตรัสดังนี้ ภัยเกิดจากความเชยชิด ธุลีคือ ราคะ โทสะ และโมหะ เกิดจากอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งกิเลส ความไม่มีกิเลส ไม่มีความเชยชิดนั่นแล เป็นลักษณะของมุนี บัณฑิตทั้งหลาย เรียกผู้ที่ตัดกิเลสที่เกิดขึ้นได้ ไม่ปลูกกิเลสให้เกิดขึ้นอีก เมื่อกิเลสเกิดขึ้น ก็ไม่พึงให้ไหลเข้าอีก ว่าเป็นมุนีผู้เที่ยวไปอยู่ พระมุนีนั้น ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ได้ทรงเห็นสันติบทแจ้งชัดแล้ว ผู้กำหนดรู้ที่ตั้งแห่งกิเลส กำจัดพืชได้เด็ดขาด ไม่ให้ยางพืชไหลเข้าไปได้อีก ชื่อว่าเป็นมุนี ผู้มีปกติเห็นภาวะที่สิ้นสุดการเกิด ละอกุศลวิตกได้ จึงไม่ถึงการนับอีกต่อไป ผู้รู้แจ้งภพ เป็นที่อาศัยอยู่ทั้งหมด ไม่ปรารถนาภพเหล่านั้น แม้สักภพเดียว ชื่อว่าเป็นมุนี ผู้ปราศจากความยึดติด ไม่มีความยึดมั่น ย่อมไม่ก่อกรรมใดๆอีก เพราะเป็นผู้ถึงฝั่งแล้ว ผู้ครอบงำธรรมทั้งปวง รู้ธรรมทั้งปวง มีปัญญา มิได้แปดเปื้อนในธรรมทั้งปวง ละธรรมทั้งปวงได้ หลุดพ้นเพราะสิ้นตัณหา นักปราชญ์ทั้งหลายประกาศว่า เป็นมุนี ผู้มีกำลังคือปัญญา ถึงพร้อมด้วยศีลและวัด มีจิตตั้งมั่น ยินดีในฌาน มีสติ หลุดพ้นจากกิเลสเครื่องข้องแล้ว ไม่มีกิเลสดุจตะปูตรึงใจ ปราศจากอาสวะ นักปราชญ์ทั้งหลายประกาศว่าเป็นมุนี ผู้เที่ยวไปผู้เดียว มีปัญญา ไม่ประมาท ไม่หวั่นไหว เพราะนินทาและสรรเสริญ ไม่สะดุ้งเพราะเสียง เหมือนราชสีห์ ไม่ติดข่ายเหมือนลม ไม่เปียกน้ำเหมือนบัว เป็นผู้แนะนำผู้อื่น ไม่ใช่ผู้อื่นแนะนำ นักปราชญ์ทั้งหลายประกาศว่า เป็นมุนี ผู้ไม่ยินดียินร้ายคำสรรเสริญ หรือนินทาของคนอื่น ดุจเสาที่เขาฝังปักไว้ที่ท่าน้ำ ปราศจากราคะ มีอินทรีย์ตั้งมั่นดีแล้ว นักปราชญ์ทั้งหลายประกาศว่า เป็นมุนี ผู้ตั้งตนไว้ชอบ ซื่อตรงดุจกระสวย รังเกียจบาปกรรมทั้งหลาย พิจารณาเห็นกรรมที่เสมอ และไม่เสมอ นักปราชญ์ทั้งหลายประกาศว่า เป็นมุนี ผู้ยังอยู่ในวัยหนุ่ม วัยสาว หรือวัยกลางคน สำรวมตนแล้ว ไม่ทำบาป เป็นมุนี มีจิตห่างจากบาป ไม่โกรธง่าย ไม่ว่าร้ายใครๆ นักปราชญ์ทั้งหลายประกาศว่า เป็นมุนี ผู้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยอาหารที่ผู้อื่นให้ ได้อาหารดีเลิศ ก็ไม่กล่าวประจบยกย่องผู้ให้ ได้อาหารปานกลาง หรือเลว ก็ไม่ติเตียนเขาให้เสียน้ำใจ นักปราชญ์ทั้งหลายประกาศว่า เป็นมุนี ผู้มีปัญญา เที่ยวไปอยู่ผู้เดียว มีจิตเว้นขาดจากเมถุนธรรม คือ ไม่ผูกจิตรักใคร่ในหญิงสาวเลย แม้สักคนเดียว เว้นขาดจากความมัวเมา ประมาท เป็นผู้หลุดพ้นแล้ว นักปราชญ์ทั้งหลายประกาศว่า เป็นมุนี ผู้รู้แจ้งโลก เห็นปรมัตถธรรม ข้ามโอคะ และสมุทรได้ เป็นผู้คงที่ ตัดกิเลสเครื่องร้อยรัดได้เด็ดขาด ไม่มีตัณหาและทิฏฐิอาศัย ปราศจากอาสวะ นักปราชญ์ทั้งหลายประกาศว่า เป็นมุนี คฤหัสถ์และบรรพชิตสองจำพวกนี้ มีที่อยู่ และการดำรงชีวิตห่างไกลกัน คือ คฤหัสถ์ทำงานเลี้ยงบุตรภรรยา ส่วนบรรพชิต ไม่ยึดถือสิ่งต่างๆว่าเป็นของตน มีวัดงาม คฤหัสถ์ไม่สำรวม เพราะเบียดเบียนสัตว์อื่น ส่วนบรรพชิตที่ชื่อว่าเป็นมุนี สำรวมเป็นนิจ รักษาสัตว์มีชีวิตไว้ ภิกษุเป็นมุนี เป็นผู้สงบ เพ่งพินิจอยู่ในป่า คฤหัสถ์จะทำตามอย่างท่านไม่ได้ เหมือนนกยูง มีสร้อยคอสีเขียว ถึงจะบินไปในอากาศได้ ก็ยังสู้ความเร็วของหงส์ไม่ได้ ตลอดกาล ฉะนั้น